โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับภูมิทัศน์สถานีรถไฟลพบุรีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราชวันที่ 22 ตุลาคม 2568 เวลา 8:30 น.ที่สถานีรถไฟลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววันปิยมหาราช โดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจและประชาชนจิตอาสากว่า 400 คน ซึ่งได้ร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดเก็บขยะตามรางรถไฟและโบราณสถานบริเวณโดยรอบสถานีรถไฟลพบุรีเพื่อเป็นการร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจอีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีและตระหนักถึงความสำคัญในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อส่วนรวมตามแนวทางที่พระองค์ทรงอุทิศพระองค์ให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติเสมอมานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระพุทธเจ้าหลวงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรีเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอังคารเดือน 10 แรม 3 ค่ำปีฉลูตรงกับวันที่ 20 กันยายน 2396 เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 9 ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเป็นที่หนึ่งในสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์เสวยราชสมบัติเมื่อวันพฤหัสบดีเดือน 11 ขึ้น 15 ค่ำปีมะโรง พุทธศักราช 2411 รวมสิริดำรงราชสมบัติ 42 ปีเสด็จสวรรคตเมื่อวันเสาร์เดือน 11 แรม 4 ค่ำปีจอตรงกับวันที่ 23 ตุลาคม 2453 โดยโรคพระวักกะรวมพระชนมพรรษา 58 พรรษา พระองค์ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้ร่มเย็นเป็นสุข ทรงโปรดเสด็จการประพาสต้นเพื่อให้ได้ทรงทราบถึงความเป็นอยู่ที่แท้จริงของราษฎร ทรงสนพระทัยในวิชาความรู้และวิทยาการแขนงต่างๆอย่างกว้างขวางและนำมาใช้บริหารประเทศได้เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว พระองค์จึงได้รับถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราชและมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของประชาชน มิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด